คิดดีพูดดีทำดีทำด้วยใจ ความหมายและแนวทางสู่ความสำเร็จ ความหมาย คิดดีพูดดีทำดีทำด้วยใจ เป็นคำสอนที่เน้นย้ำถึงพลังของความคิด คำพูดและการกระทำที่ดีงามสะท้อนให้เห็นถึงคุณธรรมจริยธรรมอันเป็นพื้นฐานสำคัญในการดำเนินชีวิต แบ่งออกเป็น 3 ประการดังนี้ 1. คิดดี หมายถึงการมีมุมมองเชิงบวกมองโลกในแง่ดี คิดสิ่งที่ดีคิดสร้างสรรค์คิดถึงประโยชน์ต่อตนเองผู้อื่นและสังคม หลีกเลี่ยงความคิดลบความคิดริษยาความคิดอาฆาตพยาบาท ฝึกฝนการคิดอย่างมีสติไตร่ตรองอย่างรอบคอบมองเห็นโอกาสและทางออก พัฒนาความคิดสร้างสรรค์คิดริเริ่มสิ่งใหม่ๆ 2. พูดดี หมายถึงการพูดคำพูดที่สุภาพอ่อนหวานไพเราะจริงใจไม่โกหกหลอกลวง หลีกเลี่ยงคำพูดที่หยาบคายส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อพูดนินทา พูดคำพูดที่สร้างสรรค์ให้กำลังใจ ปลอบโยนสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น พูดคำพูดที่จริงใจตรงไปตรงมาไม่พูดสองแง่สองง่าม 3. ทำดี หมายถึงการกระทำที่เป็นประโยชน์ต่อตนเอง ผู้อื่นและสังคม หลีกเลี่ยงการกระทำที่เบียดเบียน ทำร้ายผู้อื่น ทำงานด้วยความซื่อสัตย์รับผิดชอบ ช่วยเหลือสังคมบริจาคสิ่งของสละเวลา ทำด้วยใจ หมายถึงการทำสิ่งต่างๆ ด้วยความตั้งใจจริงใจใส่ใจรายละเอียด ทำด้วยความเต็มใจ ไม่ใช่ทำเพราะหน้าที่หรือเพื่อผลประโยชน์ ทำด้วยความเมตตากรุณา ทำด้วยความอดทนอดกลั้น แนวทางสู่ความสำเร็จ การปฏิบัติตามหลัก คิดดีพูดดีทำดีทำด้วยใจ นำไปสู่ความสำเร็จในชีวิตดังนี้ สร้างความสุขและความพึงพอใจ ความคิดคำพูดและการกระทำที่ดีงามช่วยให้จิตใจสงบรู้สึกสบายใจเกิดความสุข สร้างความสัมพันธ์ที่ดี ผู้คนรอบข้างรู้สึกประทับใจเกิดความไว้วางใจสร้างมิตรภาพที่ดี สร้างโอกาส ผู้คนมักเอื้อเฟื้อช่วยเหลือสนับสนุน นำไปสู่ความสำเร็จ ความคิดสร้างสรรค์การทำงานด้วยความซื่อสัตย์ช่วยให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน สรุป คิดดีพูดดีทำดีทำด้วยใจ เป็นปรัชญาชีวิตที่เน้นย้ำถึงพลังของความคิด คำพูดและการกระทำที่ดีงามช่วยให้ชีวิตมีความสุขประสบความสำเร็จและสร้างสังคมที่ดีงาม แนวทางปฏิบัติ ฝึกฝนการมีสติควบคุมความคิด พูดคำพูดที่สุภาพอ่อนหวาน ทำงานด้วยความซื่อสัตย์รับผิดชอบ ช่วยเหลือผู้อื่น ทำด้วยความตั้งใจจริงใจ ฝึกฝนการอดทนอดกลั้น ผลลัพธ์ มีความสุข มีความสัมพันธ์ที่ดี ประสบความสำเร็จ สร้างสังคมที่ดีงาม
คณะประชาชนคนรักในหลวง คิดดีพูดดีทำดี ทำดีด้วยใจ